ใช่ไว้ใช่ใช่ใช่โอ้โอ้ขัดอยู่เนาะเห็นอยู่เนาะเออทําคือบ่เอาเสียมนี่โดยบ่คือบ่เอาเสียมขุดบ่ได้แล้วแล้วทําปะาป่าเคยขุดแล้วเห็นบ่ไว้ใช่โดยใช่เนาะเห็นแล้ว โอ้เนาะเป็นแล้วเนาะเอ้หนองใบก็เป็นขุดย,ยอกนะแล้วแล้วขันว่าปะให้เฮากับน้องไส้่เพิ่นกับว่เป็นขุดเพราะว่าเรเคยขุดแบบนี้มีแต่เอาเสียมเลยละเคยขุด,ขดเอาเปิดคลิปเปิดภาพมากับมาพบมาพอกับบ่าวบุญคงคือเกาอาาอ้าพี่น้องไม่เนี้ยกะสีมาอ่าหานอนนะพี่น้องเพราะว่า อยู่ตีเฮือนเทากัมุดมัดทอนหนึ่งมากะจักชีวานได้เฮาเคยไปแบบหาอยู่หากินแต่ไม่ได้ไปเนาะกะจักชีวะเจังไรกะเมื่อนี้กะสิไปหาน้องแล้วกับเมื่ออื่นกะสิกลับบ้านเนาะพี่น้องเพราะว่าอยู่บ้านกะลูกทายกะบ่สบายพี่น้องเอ้ยกะสิกลับบ้านเพราะว่าอยู่นี่เฮากัแล่นแล้วเอกษาเอกชันอ่าคาเยอะคายยาแล้วกะมีแต่ให้ลูก ลูกเล่านี่แหละกาให้เบิ่งอะนะทางพ่อเพิ่อนฮะล่ะอ่าลูกของลูกเมียนี่แหละแต่ว่ากาลูกเล่าคือกันให้เพิ่นดูแลพ่อเล่าฮะล่ะเอาแต่มีแต่ว่าสิกลับละอ่าน้องดาวเพิ่นกาอยู่บ้านนี่แหละกายังบ่ได้กลับเถื่อพี่น้องเพราะว่าอ่ายังเบิ่งก่อนเพราะว่าลุงกัยังบ่ดีคือเก่านั่แหละอยู่ห้องหมอก็คือเก่าแต่ว่าใครแต่ว่าใส่อ่า ออกซีเนาะใส่แต่ว่าออกซีซอยคันว่าอยู่เขื่อนจ้ะก็คือพี่น้องเห็นนี่ยอองโอ้ยโอ้ยโอย,โอ,ยอยู่พุ่นกับห้องคือกันแต่ว่ากะบ่มันไข่แต่ว่ามีออกซีไัยกับพญาติลาวกับอนณาปอดนี่แหละท่านหมอคันว่าปอดอักเสบเป็นน้ำนี่แหละเอาก่อนอื่นกับผักทายสบายดีเด้อสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC มาสุขสุขคนบ่ว MM ่าอยู DVD, ่ในก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซอคคือเก่าเนาะไปๆอ่ะไปกับน้องดาวน้องไวเนาะก็ไปหานอเบิ่งเจ้าหาอยู่แถวนี้กพอโคเลยดินนี้กสูงขนาดเลยบนที่5นอก ครั้งแรกมาเบาอุนคงมาทางนี้ไปก็เพระไก่แหงนีน่เพื่อชินยางมาหอดนี่โอ้ไปก็โเออ,เ,อ,อเกือบเกือบลมน้องเบิร์นกาิกับแล้วกับอยู่บ้านนี่แหละ ลูกทรายกะบสบายพี่น้องเอ,อ้ยเจ็บหัวอยู่เอ,อื่อยพนกะดูแลซื้อยาซื้อยังนี่กะเอ,อื่อยพนเน่ะเอื่อยพนโทรเทปแต่คืนนี้วา,าว่เอาไว้บสบายก็กเลยเขาว่าซื้อยาก่อนอดก่อนเาแล้วพอกมาเนาะวันนี้กมาสามคนแต่ว่ามีคนทางล่างเนี่ยมี คนสาวบ้านนี่แหละเพิ่นก็ไปหาคือกันหาน้องอก,กันกาสิเบิงเพิ่นขุดนี่แหละเฮ้ยโอ้ย,อยหนาวนหนาวขนาดเลยนี่ก็บรรยากาศก,ากระแดดเนี่ยเพิได้ยินเสียงเสียงเขาเจ้าอย่างเั้ จากับขุดนอเปลโดยก็เ,เส้นทางขุดสิเบึงงอกคมกันว่ามันเป็นได้นะพี่น้งองต้นไม้คม นี่ต้นกันต้นไม้คมนี่นแหละพี่น้องต้นนอไม้ต้นนอคมครั้งแรกนะมาอย่างนี้เลยเอาพันขดเนี่ยได้เนาะมานี่เน,ะนะานนะ อาคือปะอยูนินเกือบจ้ะโดยนี่เก็จะขุดในนี้ครับขุดแหล่แถวนี้โพดเบิ้งเบิ้งดาวขุดก่อนเป็นนนะี่แล้วนี่แบบนี้วะคือบ่เอาเสียมบ่บอกไม่เป็นหัวเลย เลยดิเดอโอ้โหแล้วและปะให้คอยขุดนี่ก็แล้วถอยเฉยอย่าเอาเสียมแล้วแหละได้คันเอาเสียมเพิ่นมาให้ขุดแบบยังเขาเอิญน,นี่ใช่ใช่เบิง้งเบิง้ง โอ้น้อยนะตัวน่้ได้ขันเอาเสียมเพิ่นบ่ให้คดบ่ไไว้บ่เคยวะใช่นะสาวจะว่า่ได้เพิ่นบ่ให้คดขันเอาเออ โอ้นองหุ่นนองช่องเลยตายหรอกเื่องไงดาออ,อ,ออมไปอ้อมไปอบอ้อก้อนเรื่องจ้มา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 เพีมามาออกมันยา่ มอมไปเครื่องเลนมันหักมันแหลวไวปโมเมนต์บ่ไหนนี่พีน่น้องกตดน้อยมีหน,น่อยมีใหญ่นอเบิ่เบ่งน้องดาวกัน น้อนี่ต้นเพิ่นก็ิเป็นแบบนี้นะต้นนอคมอยากได้ไปปลูกเมื่อปลูกม่ได้บ่ดาวน้อดา้นหมาอโอ้น้อได้ยังนาะได้กบย่าห ลำบากหาลำบากอะไรนี่คือว่าเอาเชียมคนเอาสบายโอ้โหใหญ่เนาะตอนตอนลูกเมื่อวานดูเห็นอีกโอ้โานเนาะ แล้วแหละปะให้คอยขุดผมก็เว้นและลองขุดบงลองและจะน่ะก่อนลองขุดเบิังก่อนนะมาซีได้หรือบอนะกลองเบิังเนาะเฮาเพราะว่าเฮาก็บ่เคยขุดแบบนี้เฮาก็มีแต่เอาเสียมแล้วแหละขุดเอาท่นอนนั่นนี่เพิ่นเอามายังไม่ยังเพิ่นเอิญนี่แวกแวกบ่ให้เนี้พอ๋ยวใส่เบิ่งเบิ่งก่อนให้ เอพชีพันบ่งโอ้แบบนี้เนาะโดยโอ้หนอนนี่นอนนะนี่ก็จะขุดเอาตัวนี้พี่น้องเขนบ่กเอาตัวนี้ขุดเอาเสียมเพันพันว่าเพิ่นวาห้ขุดอีกเอาเชียมเป็นยัางพันเขาบอกให้ขุดให้ขุดแล้มันรกก กคอยขุดแบบนี้คอยเชียมคอยสู้มันดิวก็กระ,กระจายยมันไม่ได้อยู่นำกันเนาะัน <มา S 1> อโอ้นนี่อีกเนาะนอในวิีโอขนมใหม่ันยูอติดกล้องแม่แมอันนี้พอ,อยู่ยู<า>ช่ยก็มีมมเออเป็นหากเป็นหางเนาะเดีย๋ยวเดีย๋ยวโอ้แล้วนั่น เจก็เห็นข้าเจ้าประคดคือกันไหมไปได้คน,นไปเห็นนะไปอําไม่ยังอําเ<อ>นี่มนยม,มือค่อยขุดก็ได้พา,าไปใส่ hen xong no xong quá แค่ดีนะคันี่บแางไปเตไปดีดขุดไปเบื้องคนณตนี่บ่น่าละหมื่นผมได้แล้บนองเลยว้าวเข้ามาเกเคยโอ้มื่นหนึ่งได้บ่นอนหนึ่งบมเห็นชำนะไปจะเอาเชียมแล้วละ เสียมถนัดต oh, ัวนี่จักคนไรโอ้หินเห็นแล้วเห็นแล้วแล้วนี่นี่นองเห็นคือกันเ้ยแต่กน้อยนอนนี่ไขานี่วะัับย่ลุมละมนแกนนึงอ่า าะมันเสนาวเดินทางเางี่บนโอ้มัมนคือกันพี่น้องนี่เานี่จะขุดหมดได้เลยนี่ไม่เย่ะนะเทนันเทนี่ปะ่ค่อยขุดจะไหนทึหมัด เพื่อแห้งเพื่อสิเพื่อสิดไอ้นอหนึ่งก็พอแห้งที่น้องมันมันคือนอนอเฮาเนาะนอนี่มันตางเลยไปหักมันแหละเอาต้นนั่นไปปลูกเป็นเดี๋ยนี่ืะประกวดมือเ่ยเอาหน้า นี่มาคอยอีกกุษไปไปเห็นอยู่ปรอ <c oughs> โอ้เห็นอยู่แล้ว บ่แบบเฮาเฮาเอาเสียมเพิ่นบ่ให้บ่เฮาขุดเอาเอาเสียมขุดบ่ได้บ่ะมาได้เนาะได้แล้วแหละเหาอเบ่เป็นขุดซ้่ไเหามาชื่อแล้วนี่ ไม่ยังไม่ยังกะบ่หายคอยก็ได้ใช่ปะเนี่ยเออผไวยก็ได้เนาะ បានគុតដៃបោះអូតែហឹបទៅគុតមើលអូវាណាំងໂຕនេះចន្តិះក្រានបើកចៅគុតក្រានដៃបោះអីទេយូហានថាវោបាយ เป็นเป็นยัง,งเขาเขาเจ้าคือบ่าให้คุดแบบเอาเสียมคุดีย่ยันถึงหากบา่บ่บ่มีมีแต่บอนเดียวนี่บ่หาหรือว่ามันมีลายบอนบ่หานอน,น อยู่นี่มันบ่มีบ่นอะนี่แบบอยู่อยู่นี่ต้นนี่บ่มีนอะมันไม่ได้ปงปงง่ะปงคือกันบ่อนไไนะอืมใช่องบเนี่ขจจขุดพี่น้องเลยตัวนี้แหละ mọi người có thể là một món quà chịu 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 โอ้ยแล้วชาต์นอจนคุดโอ้ตายตายตายคนชับแล้วพี่น้องเอ้ยบ่เคยคุดนี่ซับแล้วซับแล้วนี่ บ่บ่มีบ่บ่เคยคดซ้ำแค่คือว่าคือเอาเสียมไปยั้งคือว่าคดนี่โอ้ยเอาอีกแล้วนี่ได้อีกนนีี่่พ้องแต่ว่าบ่ใหญ่เนาะตัวใหญ่ก็มีบ่ บม่มีวะเบอใช่ตนเยออืมคุน้อยไงวะขามังและนี่ขามังและนี่พี่น้อย Oh, một mưa đầy xong no thế nào sắp là trên hátố à. nay cả Long lúc đà cả du nằm เอื้อยนี่แหละกะเอื้อยคือกันมันกอยู่เนาะชื่อขนมให้เพิอ่อนจะไปยู่เดี๋ยวลองไปบ้างกันว่าให้อยู่เพื่อนรอดมันกับ,บ่มีอาหารการกินเนี่ยกินจะมีพี่น้องเอ้ยซื้อมีกินโอ้มื้อเช้านี่ก็ซื้อมีมาโลงก,กินโอ้บ่ไหวแล้วไปหาหนอก,กัน บริหากับบ้ได้ยู่นี่ละเฮาอันนี้ว่ามีเงินมีเงินแต่บมมีบนซื้อทำมีแต่ซื้อมีก stimulus, มินเท่านั้นแหละอาหารหลักคือหน่อคม,มคขาบรหาหน่อคมกัหาปลาแต่ว่าวนนี้บริไปหาปลาบ่มีเวลาไป ชอบหากินก็ได้โย่มันมีเวลาเดินจะสิกลับบ้านแล้วนะเดินทางกลับก่อน Rồi. à, ừ. sai, um, ờ, pin Bên nan, nan cho mình nan. Men kuo bay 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 nên nói bay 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 xem thì... ừ. สัมปตีนอยังคือใครแ <ไป S 1> น่ไปบนหันไปเลยไปหาบนห่นง่ายเลยเมื่อหอดือนไปทางนั้นก็บผูแ้แฮงทางใดก็ทางเฮาไปสกป,ปรกคือบ่พาไปเมื่อกี้นี่มันบ่ได้มันบ่ได้มีเห็นมันบ่มีลไรแต่มันใ่ายเห็นเฮาเห็นกันได้ละญ่ายแต่ตอนนี้มันเห็นดุแต่มันน้อยบ่

Ồ, oh, khác bẩm ni mật chứ khác vô mình nhảy nào nhầy ba sắp bắt ồn vợ này mời bà Bố, xe của tụng nằm họ đây sao vợ quay tụng nằm vô nằm trao rồi vợ นไวไปผู้เดียวพี่น้องบริขดน้ำโมูน้ำคูเลยนขุดมดผู้เดียวอยู่พูดไรได้ยินตปเชียงพันโอยู่พูดปะอยไก่โมวแล้วซาดเหาเนาะวานนีุ้่นุ่นสาบานพันกับขุดคือกัน เบิงบเห็นบ่ใส่เห็นโอ้โอ้ตัวนี้ใหญ่คือกันเลยนี่ใหญ่บ่บ่บ่ใหญ่เนาะอืมสาดกันให้ค่อยขุดนี่แล้วแหละลองเบิ่งก่อนพี่นเอาอีกเห็นบ่ปาเห็นบ่เนาะ thôi xe Hên đi bà Oh no Nhai bà này อีพี่น้องเห็นอีกไหมนี่นี่นโอ้ยใหญ่นะอ,อ้าว่าสองนอเลยใส่อยู่ยติดกันเลยพี่น้องนี่นอ๋อเป็นข้าขุดพี่น้องเลยเพาาราะว่าบ่ามันคงก็ยอมแลยขุดแบบนี้เอาตัวนี้ขุดเนาะขุด อ้าวกาสำหรับคลิปนี้กาสิขอจบไปเพียงสำนี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเมื่อตุกสุขุสุขคนท,ที่ติดตามและรับชมทางซองบาบุญคงนะอ่ะขอบุญขอบคุณสำหรับคลิปนี้บาบุญคงกาสิขุดน้าใหม่อีกพี่น้องกากับคำว่าสบายดีเด้อ